สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนวันนี้ก็นำมาดูเหรียญพ่อหลวงนะครับรัชกาลที่9นะครับผม นี่แหละครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นำให้ดู <coughs> นำให้ชมนะครับขออภัย อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับกดเจ็บ คอนิดหน่อย ดูได้ทั้งเพจ ลุงดิดคนไม่หล่อนะครับหรือจะดูผ่าน YouTube ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสียงลมมาอีกแล้วก็มีเสียงรบกวน เสียงกระดิ่งเสียง ที่ผมทำไว้นะครับลมมาก็จะมีเสียงดัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทร์ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9นะครับ ดูด้านหลังเหรียญนะครับ อันนี้ก็ เหรียญสวยสดงดงามนะครับพี่น้อง <coughs> ครับอันนี้ รูปรวงข้าวนะครับพี่น้อง <coughs> เหรียญ รางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตัวหนังสือมันเล็กนะครับก็มองไม่ค่อยเห็น คนไหนสายตาดีก็ ดูเอานะครับ ผม สายตาไม่ค่อยดี ตัวหนังสือมันเล็กนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นเหรียญ10 บาท รัชกาลที่9นะครับพี่น้อง ช่วยดูช่วยชมช่วย บอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ ใน YouTube หรือในเพจลุงฤทธิ์คนไม่หล่อ มีให้ดูให้ชมนะครับพี่น้อง นะครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9เป็นเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งที่หายากนะครับพี่น้อง มาดูด้านหน้าเหรียญ อีกสักครั้งนะครับพี่น้อง ช่วยดูช่วยชมนะครับ ติชม แสดงความคิดเห็นได้นะครับพี่น้อง ในเพจลุงดิดคนไม่หล่อก็ ไปดูได้นะครับลุงดิดคนไม่หล่อสุดตั้งแต่เกิดนะครับมีเหรียญมีแบงค์ให้ดูให้ชม นะครับพี่น้อง มี ลุงดิดหัดร้องเพลง ดูด้านหลังเหรียญ อีกสักครั้งก็จะขอจบคลิปนะครับ นี่แหละครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับผม อายุวรรณะสุขภละ สาธุสาธุนโมทามิ